สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่วันนี้เราอยู่กันที่ทางลง บี ที เอส ทางออกที่หนึ่งนะครับ และเดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปดูในโซนพลาซ่ากันดีกว่า
ใช่ค่ะ
อ้าวพลาซ่านี่มีแต่เสื้อผ้าเด็ดๆบริการเด็ดๆและร้านอาหารเด็ดๆนะ
ว้าว
มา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 
ไปกันดีกว่าค่ะ
ไปเราออกจากริมถนนกันดีกว่าปึ๊บ
เข้ามาในอาคารแล้ว
เข้ามาแล้วคือเมื่อกี้แค่ลงจากทางเดินทางออกที่หนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาถึงยิ่งเจริญฟู้ดพลาซ่าแล้วนะยิ่งเจริญฟู้ดพลาซ่านี่มีร้านอาหารมากมายกว่าแบบสามสิบร้านค้าเลยนะ
ถึงเลย มีร้านอาหารเยอะมาก ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดข้าวแกงสเต็กมีหมดเลยนะครับ
ร้านเด็ดของกินของใช้เพียบ
เออนี่เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะเรามาอยู่ในเรื่องของโซนแบบเขาเรียกว่าโทรศัพท์
อ่าโทรศัพท์
อาศูนย์ซ่อมโทรศัพท์แล้วกันนะครับนะ
ใช่
นี่ข้างหลังเราก็มี เอ ไอ เอส นะหรือว่าเทเลวิสนะครับผมนะและนอกจากนี้นะโซนนี้ยังมีแบบบริการไม่ว่าจะเป็นตัดแว่นก็มีนะครับเย็บเสื้อผ้าก็มีนะ
อ๋อ รวมในนี้หมดเลย
อ่า เดี๋ยวเราเดินไปดูกันตรงฝั่งนี้นี่เขามีร้านซ่อมโทรศัพท์ขายโทรศัพท์นะมีเยอะมากจริงๆอ่า
ให้ดูบรรยากาศ ร้านแว่นนะคะ มีทุกอย่างเลย
นี่เคโมบายนี่
รับเปลี่ยนจอเปลี่ยนแปดซ่อมด่วน
ใช่ครับเป็นไงซ่อมด่วนนะ
ได้ทุกอย่างเลยนะ gift shop เราก็มีนะคะ
เฮ้ย โอ้โหมันไม่ได้มีเห็นไหมผมบอกแล้วว่าไม่ได้มีแค่ซ่อมโทรศัพท์นะมีร้าน gift shop ขายกระเป๋าด้วย
โอ้โห มีทุกอย่าง
นี่เยอะมากจริงนี่ดู
ดอกไม้โอ้โห
นี่ติดเป็นดอกก็มีนะ
ติดมาทำงานก็เก๋
เออนี่นะครับแล้วก็ก็ยังตามยุคตามสมัยอยู่นะสายคล้องแมสนะครับ
พวงกุญแจ ใส่ของอะไรมีหมดเลยเห็นไหมคะอุ้ยน่ารัก
ใช่ สายอันนี้คล้องโทรศัพท์แน่เลยใช่ไหม
ใช่ เออ น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่าเยอะมากแล้วนี่ดูข้างหลังผมเป็นไง
โซนพลาซ่าก็คือของแน่นมาก
แฟชั่นนะครับเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็ฝั่งขวามือของเรานะครับเมกาโมบายนะนี่มีโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะซื้อหรือว่าจะซ่อมนะครับก็มาได้ที่ร้านนะครับใช
สวัสดีค่ะแม่ ติดฟิล์มรับเปลี่ยนแบตคือซ่อมได้ทุกอ่ย่างเลย ที่เกี่ยวกับของ
นี่มีหมดเลยนะครับผมนะท่านไหนนึกไม่ออกนะว่าจะเอาโทรศัพท์ไปซ่อมที่ไหนหรือว่าไปเปลี่ยนที่ไหนมาได้เลยนะครับที่นี่เลยนะรับทุกรุ่นเลยครับผมนะมากันได้เลยนะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเอาอีกแล้วมาแล้วตอนนี้เราอยู่กันตรง
ยังไม่หม ด
กลางโซนพลาซ่าเลยดีกว่าแล้วกันนะนี่ฝั่งขวามือผมนะก็มีทั้งร้านทำผมนะครับผมนะร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับผมนะแล้วก็เสื้อผ้าแฟชั่นเยอะเลยจริงๆนะ
แล้วถ้าแฟชั่นเยอะมาก
อ่านะครับอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับผมนะ
ค่ะ
รองเท้านะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแฟชั่นนะหรือว่ารองเท้านักเรียน
รองเท้าลงมีทุกอย่างเลยอะรองเท้าคัชชูรองเท้าส้นสูงรองเท้าแตะผ้าใบคือมีครบหมดเลย
รองเท้าผู้ใหญ่วัยทำงาน มีหมด เออนี่และที่สำคัญนะฝั่งขวามือเห็นไหม
ชุดนักศึกษานะ
ชุดนักศึกษานะครับชุดนี่โอ้โหเยอะมากจริงนะใส่ได้ทุกงานเลยมีเยอะมากหลากหลายเลยนะครับผมนะต่อกันด้วยร้านนี้เลยนะครับผมนะ
ฟิลนี่นิวชอบใส่เห็นชอบใส่จังเลยเสื้อฮาวงฮาวายเนี่ย
อ่า
มีก็มีนะ
ผู้ชายนะครับเสื้อผ้าผู้ชายกางเกงเข็มขัดนะครับผมมีหมดเลยนะนี่ดูกางเกงนะครับมีทุกไซส์เลยนะสวยๆเลยนะครับผมนะ
แฟชั่นถูกใจสไตล์ทุกรุ่นแน่นอนเลย
เพิ่งลงเลยนะครับนี่นะใส่ไปทำงานใส่เที่ยวนะ
เยอะมาก
แล้วก็
มีร้านกางเกงยีน
ใช่นี่ฝั่งขวามือนะครับผมนะ
ชอบแบบไหน
กางเกงยีนผมว่าสาวๆก็ชอบใส่กางเกงยีน
หุ่นแบบในเลฟไหมคะ
ใช่ หุ่นแบบในเลฟ
เล็บ
นะฮะในเลส
ราคาไม่อุ้ยราคาถือว่าโอเคเลยนะ
อ่า ใช่นี่คุณดูแบบนี้
นี่แล้วทรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะกระบอกใหญ่
อา
กำลัง่ฮิตและก็หืมแล้วแบบ
สามเก้าเก้ามาใหม่เลยนะครับผมนะ
กำลังฮิต
มาได้เลยท่านไหนสนใจลูกน้ำบูติกนะครับผมนะลูกน้ำบูติกนะครับผมนะ
ลูกกอล์ฟบูติก
อ๋อลูกกอล์ฟขอโทษลูกกอล์ฟบูติกนะครับผมนะ
ลูกกอล์ฟบูติก นี่ไงสำหรับใครที่ถามว่าผ้าเช็ดตัวอยู่ไหนนี่ร้านผ้าเช็ดตัวมีนะจ๊ะ
อืม ผ้าเช็ดตัวผ้าม่านนะครับกระเป๋ามีหมดเลยนะ
มีครบทุกอย่างเลยนาฬิกา
โอ้โหมีครบทุกอย่างแล้วนี่ผ้าม่านก็มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะครับผมนะ
นี่ผ้าม่านยูวีผ้าม่านกัน ยู วี ด้วย
อ่าผ้าม่านกัน ยู วี นะครับผมนะแล้วก็นี่นะครับร้านกระเป๋า
ร้านกระเป๋าน้ำหอมมีทุกอย่างเลย
อ่า กระเป๋านะครับน้ำหอมก็โอ้โหมีหลากหลายเลยนะมีหลากหลายกลิ่นเลยนะครับผมนะอ่า
มีหลากหลายกลิ่น น้ำหอมติดทน
ใช่ครับมากันได้เลยนะครับวันนี้คืออยากพามาเดินในโซนพลาซ่าอยากให้เห็นดีกว่านะว่าข้างในโซนพลาซ่าของตลาดยิ่งเจริญเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะ
มีของเยอะมาก แล้วบางร้านเปิดมานานมากแล้วนะคะใช่แบบ
ใช่ เยอะมากจริง
สามสิบสี่สิบปีได้นะกางเกงช้างนี่เป็นไง
หน้าร้อนใส่สบายนะครับผมนะหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งใบแดงแค่นั้นเองนะคือได้กางเกงสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะ
ราคา ใส่สบายแน่นอนเพราะว่าชอบผ้าแบบ
ใส่สบายแน่นอนแล้วก็นี่ฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้ ชูเซ็ตนะครับใส่ของเด็กก็มีนะนี่ชุดนอนนะใส่สบายผ้าลื่นนะครับผมนะโอ้โหเยอะมากนี่ดูดิ
ร้านตุ๊กตานะคะขายชุดเด็ก
อันนี้เป็นแบบเด็กเล็ก ตัวละแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนะอ่าแล้วนี่แล้วก็ฝั่งขวามือของเรานะครับนี่จำหน่ายหินนำโชคนะครับแล้วก็นี่มีทั้งแหวนทั้งสร้อย
เดี๋ยวจัดให้ ใช่ค่ะ โชว์
อ่าหินจะอยู่ฝั่งนี้อันนี้ให้ให้ดู
เป็นอ c เซสซอรี่ที่ใส่กับชุด
อ่า ใช่อันนี้
สวย
หินนำโชค
ก็มีรับร้อยนะคะ มีสร้อยข้อมือขาด หรือว่าสร้อยคอขาด หรือว่าอยากต้องการอะไรเสริมดวง เสริมการค้า การงานการเงิน เปิดโชคลาภการงานการเงินทุกอย่างมาได้เลยที่นี่นะคะร้านนกหินสีนำโชค
ๆเนาะ
เดี๋ยวเราไปต่อนี่ฝั่งขวามือของเรานะครับ
อ๋อ ใบงาน
ชุดไทยสวยๆเลยนะที่เราเอาไปใส่ใน
ที่เราออกงานสงกรานต์ที่ผ่านมาชุดไทยเราจะมีชุดไทยนี่จะขึ้นภาพให้ดูเลยชุดไทย
งานสงกรานต์นะครับยิ่งเจริญเจ้าขา ชุดไทยนะครับใบเงินต้องมาร้านนี้เลยนะจะไม่ได้มีแค่ชุดไทยนะครับผมนะ
เขามีหลายชุดที่แฟชั่นมีหมด
แฟชั่นหรือว่าอะไรเขาก็มีหมดเลยนะครับผมนะนี่แล้วก็ฝั่งซ้ายมือของเรานะชื่อร้านคุณติ๊ก
คุณติ๊ก ใช่ค่ะรองเท้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้พี่ติ๊กเลยป่ะครับอ้าวเราอยู่กับพี่ติ๊กเลยพี่ติ๊กที่ร้านมีขายอะไรบ้างขออนุญาตสอบถาม
ขายรองเท้ามือสองอะค่ะ
ครับ
งานแบรนด์
อ่า
เน้นสุขภาพเท้าอะค่ะ
อ๋อเป็นอันนี้สำหรับเป็นพวกรักสุขภาพเท้าด้วยใช่ไหมครับเริ่มต้นราคาที่เท่าไหร่
อืม support เท้าเหรอคะ
สองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยราคาไม่แรง
อ่าเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบด้วยนะครับผมนะ
ไม่แรงเลย
แล้วมีเยอะมาก
สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของรองช้ำพวกเจ็บเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือรองเท้านี้จะช่วย
ใช่ครับ
support ได้ดีเลยร้านคุณติ๊กนะคะสิบโมงถึงหกโมงเย็นนะคะมาได้เลยตรงนี้ที่โซนพลาซ่าติดกับตรงพันไทยเลย
มาได้เลยนะ อ่า ใช่ครับสังเกตพันธุ์ไทยเหมือนกัน
พันไทย
คือจริงๆนะผมบอกเลยว่า
กางเกงสวย
สำหรับสายที่แบบเป็นสายลึกนะแบบอยากจะมาเดินดูแฟชั่นนะอยากได้ชุดเอาไปถ่ายหนังถ่ายละคร
อ่ากำลังหาอุปกรณ์
อ่า
prop หรือพวกการแต่งกายต่างๆที่นี่
อ่า ราคาไม่แรงนะมาได้เลยนะครับที่โซนพลาซ่าตลาดยิ่งเจริญนะครับผมนะ